ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนอก channel นะครับผม วันนี้นะผมก็จะพา มาดูนะครับเมล็ดกล้วยนะครับที่ เพาะขึ้นนะครับผมเมล็ดยังไงที่สามารถเพาะแล้วขึ้นนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นเมล็ดที่ดำๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยครับเมล็ดก็ จะดำสนิทเลยนะครับผม ถ้าเป็นกล้วยป่าก็จะดำถ้าเป็น กล้วยตานีก็จะดำแบบนี้นะครับผมเมล็ด ที่ผมเคยสั่งมาเพาะนะครับนี่ครับ รอบที่แล้วนะครับสั่งมา12เมล็ดนะครับราคา 1,000 บาทก็ไม่ขึ้นนะครับผม ก็เห็น หลายคนที่สั่งมาก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ12เมล็ด 1,000 บาทนะครับผมก็ไม่ขึ้นนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้านั้นนะครับ ก็นี่ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือเมล็ดของกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าบางชนิดก็มีเมล็ดนะครับผมในลูกหนึ่งจะมีประมาณ 3-4 เมล็ดนะครับ เนี่ยถ้าใครเคยกินก็จะรู้นะครับว่า กล้วยน้ำว้าก็มีเมล็ดเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกต้นครับมันเป็นสายพันธุ์ต่างหากของมันครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบีบให้ดูนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับสำหรับเมล็ดที่มันเพาะขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีอยู่3เมล็ดนะครับกล้วยน้ำว้าตัวนี้นะผมก็ไปกินมานะผมก็ จะมาลอง บีบให้ FC ดูนะครับผมเนี่ยครับจะใช้ครีมนะครับหนีบให้ดูนะครับว่า เมล็ดที่มันสามารถเพาะขึ้นนะครับมันเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวก็วาง2เมล็ดนี้ลงก่อนนะครับ วางใส่กระดาษขาวๆนะครับจะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับนี่ครับ เมล็ดแรกนะครับผมใหญ่ๆดำๆนะครับ เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเมล็ดนะครับนี่ครับสังเกตดูดีนะครับเนี่ยครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับนี่ครับมันจะเป็น อย่างนี้นะครับเมล็ดกล้วยนะครับมันจะมี ตรงกลางจะเป็นตาของมันนะครับที่ มันจะแทงขึ้นมานะครับเป็นรากแล้วก็เป็นหน่อแทงขึ้นมาตรงกลางนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะผมก็จะบีบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เมล็ดที่มันเพาะขึ้นนะครับผมก็จะเป็น แบบนี้นะผมจะบีบให้ดูนะครับซึ่งผมก็บีบมาหลายเมล็ดแล้วนะครับ เวลาผมได้มาผมก็จะบีบดูก่อนนะครับเวลาผมสั่งกล้วยป่ามานะครับหรือว่ากล้วยทุกชนิดนะครับเนี่ย เมล็ดนี้ก็จะบีบให้ดูนะครับ นี่ครับแตกโป๊ะแล้วเรียบร้อยนะผม นี่ครับ เมล็ดที่สามารถเพาะขึ้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะมีขาวๆอย่างนี้นะผมขาวๆนะครับ นี่ครับ ถ้า FC ซื้อกล้วยมาแล้วบีบมาแล้วข้างในไม่ใช่อย่างนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าเพาะยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับต้องมี ขาวๆอย่างนี้ก่อนนะครับถึงจะเพาะขึ้นนะครับนี่ครับดูครับ สุดยอดครับเมล็ดกล้วย น้ำว้านะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพาะขึ้นแน่นอนครับนี่ครับ เมล็ดเขาต้องขาวๆแบบนี้นะผมนี่ครับ เมล็ดที่สามารถเพาะแล้วขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดูเมล็ดที่2ที่3เลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยให้ดูเมล็ด เนี่ยก็จะมีตาตรงกลางนี้ครับผมนี่ครับ จะบีบให้ดูนะครับอีกเมล็ดหนึ่งนะครับว่าจะขาวเหมือนกันไหมนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับผมขาวเหมือนกันครับ นี่ครับ เมล็ดก็จะออกประมาณนี้นะครับ ขาวๆแบบนี้นะครับถึงจะเพาะขึ้นนะครับผม ถ้าใครที่สั่งมานะครับถ้าไม่เสียดายนะครับเอามาสักหนึ่งเมล็ดนะครับ แล้วก็บีบเหมือนผมดูนะครับผม ว่าข้างในมันจะเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็แสดงว่าทางร้านส่งมาให้เมล็ดที่อ่อน นะครับผม ก็คือเขาจะ เก็บเมล็ดจมน้ำไว้ครับแล้วก็เอาเมล็ดอ่อนมาให้เรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้ามันเพาะขึ้นก็จะมีขาวๆข้างในประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับ ขาวๆเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูเมล็ดที่3กันเลยนะครับว่าจะขาวไหมนะครับ เมล็ดที่3ของเรานะครับ เนี่ยเมล็ดที่3เมล็ดเล็กๆนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็ มีสีดำอยู่นะครับเนี่ยสีก็ยังดำดีอยู่นะครับ ก็มาลองบีบกันเลยครับ ว่าข้างในจะดำไหมนะครับข้างในจะเป็นสีขาวไหมนะครับ โอ้บีบมาแล้วครับไอ้นี่ครับ เจอแล้วตัวนี้นะครับเมล็ดเน่านะผม นี่ครับเมล็ด ที่ว่า FC ชอบสั่งกันมานะครับ สั่งกันมาแล้ว ไม่งอกนะผมเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมลงนะครับ ตานีด่างนะครับ12เมล็ด 1,000 บาทนะครับผมเนี่ยครับ สำหรับเมล็ดที่เพาะแล้วไม่งอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะผม เป็นกลวงๆขาวๆสีออก ขุ่นๆดำๆนะครับไม่มีอะไรครับในเมล็ดนะครับ เนี่ยครับเทียบกันให้ดูนะครับกับเมล็ดที่ เพาะแล้วขึ้นแน่นอนครับนี่ครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเมล็ดที่ สามารถเพาะแล้วขึ้นครับฝั่งขวาก็จะเป็นเมล็ดที่เน่านะครับเมล็ดที่ลีบ ตอนนี้ครับก็เป็นปัญหาหนักมากนะครับใน Facebook นะครับผมในกลุ่ม Facebook นะครับ ปัญหาหลักๆตอนนี้ก็คือเมล็ดตานีด่างนะครับที่สั่งกันมานะครับมันไม่งอกนะผม หลายเจ้าเลยนะผม สั่งมาไม่งอกนะครับผม สั่งมา10เมล็ดก็ไม่งอกทั้ง10เมล็ดนะครับ ทางร้านบอกว่าแช่น้ำยากันเชื้อรามาให้น้ำยาเร่งรากมาให้ ก็เชื้อราขึ้นเหมือนเดิมครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำนะครับตานีด่างนะครับ12เมล็ด 1,000 บาทนะครับผม ก็ไม่งอกนะครับก็เห็น มีหลายคนนะครับในกลุ่มนะครับไป คอมเมนต์กันเต็มเลยครับว่าเมล็ดของเจ้านี้นะครับไม่งอกนะครับ12เมล็ด 1,000 บาทนะครับ ก็ไปหาเองแล้วกันครับว่าเป็นเจ้าไหนนะผม ก็ไม่อยากจะบอกนะครับเดี๋ยวว่าเป็นการดิสเครดิต ของเขานะครับ ก็ไปหาเองนะครับผม12เมล็ด 1,000 บาทนะครับ เพาะมาแล้วไม่งอกนะครับผมก็เห็นกันหลายคนนะครับ เพาะมาแล้วไม่งอกนะครับนี่ครับ สำหรับเมล็ดที่งอกก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับ ที่มาเพาะแล้วงอกแน่นอนครับ แต่ถ้าเพาะแล้วไม่งอกก็จะเป็นดำๆแบบนี้นะครับอยู่ฝั่งขวามือผมเนี่ยครับ สำหรับเมล็ดกล้วยนะผมถ้าใครได้มาก็ ลองเอามา มาบีบดูผมก็ได้นะครับ หาคีมหรือว่าหาค้อนทุบนะครับ นี่ครับ เมล็ด ให้ดูกันชัดๆนะครับ ระวังโดนหลอกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ แต่ว่าเอาเมล็ดที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ มาหลอกขายให้พวกเรานะครับผม ตอนนี้ครับก็หยุดเลยนะครับผม ขอเตือนนะครับว่าตานีนะครับ ซื้อเอาต้นที่เขาเพาะแล้วดีกว่านะครับผมนี่ครับ เพราะว่าบางร้านก็ PR ดีเหลือเกินนะครับ PR ก็คือการโฆษณานะครับ โฆษณาดีนะครับ เอาเมล็ดที่ดำๆนะครับ มาลงขายนะครับ มาลงในช่องนะครับ ในกลุ่มในอะไรนะครับ แล้วก็เอาเมล็ดที่ฝ่อๆมาขายให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ก็ไปดูกันเองนะครับ ว่าเจ้าไหนร้านไหนนะครับ เจ้าไหนงอกก็บอกต่อๆกันไปนะครับ เจ้าไหนไม่งอกก็บอกต่อๆกันไปเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับผมเนี่ยครับสำหรับเมล็ดที่เพาะงอกแล้วก็ไม่งอกนะครับผมนี่ครับชัดเจนนะครับผม ถ้าใครที่ได้เมล็ดมาก็ลองบีบเลยครับ1เมล็ดนะครับ นี่ครับ ถ้าบีบมาเจอขาวๆอย่างนี้ งอก 100% นะครับ แต่ถ้าบีบมาแล้ว ข้างในกลวงๆไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับดำๆนะครับ แสดงว่าเมล็ดของคุณ เป็นเมล็ดที่อ่อนครับ ไม่มีไส้ในนะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เอามาให้ FC ดูกันครับ แล้วก็อีกอย่างครับก็จะขอเตือนครับสำหรับมือใหม่ที่เพาะเมล็ดนะครับ บอกเลยครับว่ากล้วยฟลอริดาไม่มีเมล็ดนะครับ ผมกล้วยฟลอริดานะครับ ถ้าเจอในเพจในอะไรที่ขายนะครับ บอกเลยครับว่าฟลอริดาไม่มีเมล็ดนะครับ จะมีเมล็ดแค่กล้วยป่ากล้วยปาปัว กล้วยตานีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฟลอริดาไม่มีเมล็ดแน่นอนครับผมนี่ครับ ให้ดูนะครับ อย่าไปโดนหลอกนะครับผม ถ้าใครโดนหลอกก็บอกต่อๆกันไปนะครับ เจ้าไหนขึ้นก็บอกนะครับ เจ้าไหนไม่ขึ้นก็บอกกันไปนะครับ ของผมก็รอบที่แล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ ตานีด่าง 12 เมล็ดราคา 1,000 บาทนะครับ ก็เห็นมาคอมเมนต์กันเยอะนะครับ ว่ามันไม่งอกนะครับนี่ครับ เห็นมาคอมเมนต์กันเยอะว่ามันไม่งอกนะครับ เจ้านี้นะครับ ก็เขาขายกันแค่10เมล็ดแค่310 บาทครับที่ผมเห็นนะครับไอ้ที่ผมซื้อมาผมเห็นเขาบอกว่า อัตราการงอกดีนะผมก็เลยเห็นการ PR ว่ามีต้นเล็กแล้วงอกนะผมก็เลยซื้อมานะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมล็ดที่งอกแล้วก็ไม่งอกนะครับ ความแตกต่างของเมล็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่ครับ